คนรักของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปคลิปนี้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าคนรักของคุณเขารู้สึกยังไงและคิดยังไงกับคุณตอนนี้เนาะเรามาดูกันนะคะ เราจะไม่ให้พี่ไพ่เสี่ยงทายแล้วเสี่ยงดูนะคะ ว่าคนรักของคุณรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้ว้าว คนรักของคุณนะคะเขารู้สึก ดีกับคุณมากๆนะคะ เขาอาจจะดูนิ่งๆใช่ไหมเอ่ยเขาอาจจะดูนิ่งๆไม่แสดงออก เออ มันทำให้เราคิดเยอะคิดมากใช่ไหมคะ ดูไม่ออกเลยว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา แต่คนคนนี้นะคะ รากฐานเขามั่นคงมากนะคะ เขารักเรา เขามีแค่เรานะ เขาเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ ทุกคน เออ อาจจะบ่งบอกเป็นเกี่ยวกับราศีเมษก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะดูแข็งๆ อาจจะดูแบบนิ่งๆนะคะ แต่ในใจลึกๆเขารักคุณนะ รักคุณมากนะคะ แต่ว่าเก็บทรงเก็บอาการไปอย่างนั้นแหละนะคะ ช่วงนี้นะคะเขาดูจะเป็นห่วงเป็นใยนะ ดูเป็นห่วงเป็นใยนะคะ เป็นห่วงคุณมากๆเลย หรือว่าใครนะ ช่วงนี้ให้ระวังนะคะ เขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวของเขาก็เป็นไปได้นะคะ ตอนนี้ หลังจากนี้เขาจะติดต่อหรือว่ามาหาคุณนะคะ อาจจะมาเปย์เราด้วยนะเล็กๆน้อยๆนะคะ คิดถึงไม่ไหวแล้วว่าเอออยากพบอยากเจอประมาณนี้เนาะ อาจจะดูนิ่งๆ อาจจะดูเงียบๆไปบ้างแหละนะคะ แต่เขาก็รักคุณนะคะ มีเพียงแค่คุณนะคะ คือเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เรา ความรักความความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เออ มันอาจจะมีอุปสรรคนะคะ มีอุปสรรคเข้ามานะ อาจจะเกี่ยวกับระยะทาง เกี่ยวกับการงาน เกี่ยวกับการเงิน มันทำให้คุณสองคนนะคะ อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าเขาคิดยังไง เขารู้สึกยังไง เขาก็ยังรักเรานะคะ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แต่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เราแค่นั้นเอง หลังจากนี้เขาจะพยายามหาเวลามาพบมาเจอนะคะ แล้วก็มาหาคุณนะ จะได้เปย์กันด้วยนะ เออ พาไปกินอะไรอร่อยอร่อยใช่ไหมเออนะคะ เขาคิดยังไงนะคะ เขารักเขาเอ็นดูนะคะ อืม ที่ไพ่บอกว่าเป็นคู่กันนะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ คนรักของคุณเขาฝากมาบอกคุณว่าเขารักคุณมากๆนะคะ ไม่มีใครเหมือนคุณอีกแล้ว ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีใช่ไหม พอมาเจอคุณในครั้งนี้เขาคิดว่าคุณเป็นรักแรก อ้าว คุณเป็นรักแท้ของเขาเลย เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรมาให้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะดูนิ่งๆ มันอาจจะดูเงียบๆ แต่ข้างในใจลึกๆรู้สึกเจ็บปวดนะ เจ็บปวดยังไง เจ็บปวดถึงความคิดถึง ถึงความเงียบนะคะ อาจจะดูเย็นชานิดนึง แต่ถามว่ารักไหม รักนะคะ รักมากๆเนาะเออเขาอาจจะดูนิ่งนะคะ คนรักของคุณ คนรักของใครเป็นแบบนี้นะคะ พิมพ์เข้ามาได้นะคะ พิมพ์น้อมรับคำทำนายดีๆนี้ทิ้งไว้นะคะ อาจจะไม่มีเวลาแต่เขาจะหาเวลามาให้เรานะคะ บอกได้เลยว่าคนคนนี้เขารักเราแล้วมั่นคงกับเรามากๆนะคะ เขาเลือกเราแล้ว เลือกเราแล้วนะคะ คุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ ถึงจะดูนิ่ง ถึงจะดูอีโก้ ถึงจะดูแบบไม่ค่อยสนใจ แต่ในใจลึกๆเขาก็รักคุณนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ พิมพ์น้อมรับคำทำนายนี้ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัว ดี เอ็ม หน้า TikTok เข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ หรือถ้าใคร ชอบแบบพลังงานพี่ไพ่น่ารักน่ารัก ทักมาดูส่วนตัวได้นะคะ เรามีหลายสำรับเนาะเออ มีทั้งไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ทาโร่นะคะ ถ้าใครอยากดูแบบความรักล้วนๆ ดี เอ็ม หน้า TikTok เข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ